ทางด้านหน้าเนี่ย คนสร้างเนี่ยสร้างเพื่อความงดงามอยู่แล้ว ด้านหลังเนี่ยการที่จะปิดทองหลังพระได้คือ เราต้องสร้างตั้งแต่ด้านหลัง หรือว่าด้านในตัวเราให้งดงามตั้งแต่ข้างใน ครับจนออกถึงข้างนอก
ที่เนี่ยจะมีเสียง ดนตรีไทยที่แว่วออกมาให้ได้ยินรอบบริเวณใกล้เคียงแถบเนี้ยในเวลากลางคืนคือทุกเดือนคืนเดือนเพ็ญ15 ค่ำโดยเฉพาะที่ดังที่สุดที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังก็คือ คืนเดือนเพ็ญเดือน3คือวันมาฆบารมีที่นี่จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับตามตำนานเล่าขานอย่างนี้
เครื่องดื่มนี้เป็น signature ของมณีดง à la carte คาเฟ่ครับ ใครมาก็ต้องสั่งครับมะยงชิดปั่นครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
One Day Journey เที่ยวที่ดงละครค่ะ
ดิฉันนางสาวปลายผลเทียมกำนันชื่อเล่นชื่อนาเดียค่ะ
ดิฉันนางสาวธนัชชาสุวรรณปัญญาชื่อเล่นชื่อตาลค่ะ พวกเราสองคนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์ค่ะ
รายการนี้นะคะเกิดขึ้นจากกลุ่มเพื่อนๆโรงเรียนปิยชาติพัฒนาของเราเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองโบราณดงละครเอาไว้นั่นเองค่ะ และเราทั้งสองคนนะคะ ก็ได้มีโอกาสกลับมาสานต่อค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะพิเศษยังไงและจะสนุกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการป้องกันโควิดสักนิดหนึ่งนะคะ
และอย่าลืมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เมื่อเราป้องกันกันแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับที่แรกนะคะก็คือเมืองโบราณดงละครค่ะ
เมืองโบราณดงละครนะคะ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากๆเลยนะคะ ของจังหวัดนครนายกค่ะ และมีการขุดพบซากเมืองเก่ามากกว่า 3,000 ไร่ค่ะ
สำหรับที่มาของคำว่าดงละครนะคะ มีตำนานเล่าว่า เวลากลางคืนจะได้ยินเสียงดนตรีมโหรี มาจากเมืองกลางป่าคล้ายกับเล่นละครจึงเรียกว่าดงละครค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่บ้านพงพันธ์พิมพ์จุลาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้านด้านในกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ตาถึงที่ไหนหรือเปล่า
อ้าวนั่นไงพี่ผู้ใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปหา
สวัสดีค่ะมานานหรือยังคะ
สวัสดีค่ะพี่ผู้ใหญ่
สักพักแล้ว
อยากให้พี่ผู้ใหญ่บ้านแนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยค่ะ
อ๋อผมครับนายพงษ์พันธ์พิมพ์จุฬาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13ตำบลดงละครก็ดูแลพื้นที่ตรงนี้ด้วยครับ
และหนูขอสอบถามนิดนึงนะคะว่าในตำนานที่เขาเล่าว่ากันว่าเวลามาที่เนี่ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงดนตรีในเวลากลางคืนเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมคะ
สมัยก่อนเนี่ยที่ผู้คนเล่ากันคนเก่าแก่เล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยจะมีเสียง ดนตรีไทยที่แว่วออกมาให้ได้ยิน รอบบริเวณใกล้เคียงแถบเนี้ยในเวลากลางคืนคือทุกเดือนคืนเดือนเพ็ญ15 ค่ำโดยเฉพาะที่ดังที่สุดที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังก็คือเดือนเพ็ญเดือน3คือวันมาฆบารมี ที่นี่จะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ครับตามตำนานเล่าขานอย่างนี้ตรงที่เรายืนเนี่ยก็คือสำคัญเป็นลำดับต้นเพราะที่เนี่ยก็คือถ้าเปรียบถึงสมัยนี้ก็คือโบสถ์ของแต่ละวัดที่นี่ก็คือที่ที่ประกอบพิธีกรรมของเมืองสมัยก่อนคือจะอยู่ด้านทิศเหนือของเมืองตอนนี้เราอยู่นอกเมืองนะครับ ตอนนี้คือเราอยู่ตรงนี้คือบริเวณทิศเหนือที่ประกอบพิธีสำคัญของเมืองครับ
แล้วได้ยินมาว่าที่เมืองโบราณละครนี่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่อยู่ตรงไหน
มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะถัดลงไป ครับอยู่ติดกับทางเข้าประตูด้านทิศเหนือของเมือง แล้วที่นี่นอกจากจะมีสิ่งที่ยังไม่ได้ขุดค้นพบเนี่ยอีกจำนวนมากแล้วที่เนี่ยมีความอัศจรรย์ก็คือ ที่เนี่ย โบราณสถานเนี่ยเราไม่เห็นได้เด่นชัดเหมือนที่อื่นอย่างเช่นปราสาทหินแต่ที่เนี่ยสันนิษฐานว่าที่เนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นเรือนไม้ข้างล่างจะเป็นอิฐศิลาแลงก็เลยทำให้ไม่เห็นปราสาทราชวังเหมือนที่อื่นๆครับแต่ที่สำคัญเห็นได้ชัดว่าก็คือมีคันกำแพงเมืองซึ่งเป็นดิน กว้างมากพื้นฐานโดยใช้คนขุดเนี่ยน่าจะกว้างประมาณ 6-70 เมตร คันแต่ละด้านยาวประมาณ 600-700 เมตรแล้วที่นี่มีความอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำเนี่ยจะสามารถวนเข้ามาในเมืองได้ทำให้ที่นี่จะเห็นได้ว่าต้นไม้เนี่ยอุดมสมบูรณ์เป็นพื้นที่ที่ปลูกไม้ผล ดีเป็นอันดับต้นๆ
แล้วตอนที่เราขุดเจอวัตถุโบราณเนี่ยค่ะเราต้องขุดลึกประมาณกี่เมตรคะถึงจะ
กรมศิลปากรเนี่ยที่มาขุดค้นพบเนี่ยก็คือขุดเจอตั้งแต่ผิวดิน อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยที่ชาวบ้านเก็บได้ก็คือลูกปัดแก้วลูกปัดแก้วเนี่ยคือฝนตกปุ๊บเนี่ยดินจะเห็นว่าพื้นที่เป็นดินทรายลูกปัดแก้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็น ชาวบ้านก็จะเก็บไปก็ส่วนหนึ่งก็เอานำไปคืนให้กรมศิลปากร
แล้วลูกปัดที่อยู่บนพื้นที่ชาวบ้านเจอเนี่ยมาจากที่ไหนคะ
คือต้องเล่าถึงสมัยก่อนว่าที่เนี่ยเรือสินค้าเนี่ยเข้ามาถึงตัวเมืองได้เพราะว่ามันมีแม่น้ำขนาดใหญ่เรามาก็จะเห็นได้ว่าเมืองเนี่ยน้ำเนี่ยวนรอบเมืองได้ เป็นน้ำสองชั้น วนรอบเมืองแล้วทีนี้การสินค้าที่นี่น่าจะเจริญรุ่งเรืองมากในตอนนั้นแล้วลูกปัดเนี่ยที่เราเจอเนี่ยแต่ละที่เนี่ยในตัวเมืองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันจะบ่งบอกได้ว่า พื้นที่ตรงนั้นมีความสำคัญอะไรกับเมืองอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่สถูปเนี่ยก็สันนิษฐานได้สองอย่างก็คือเสาหลักเมือง ซึ่งจะต้องตั้งด้านทิศเหนือ นะครับแล้วก็ที่เอาไว้อัฐิเจ้าเมืองก็คือสถูป ก็จะมีพวก ลูกปัดแก้วเนี่ยแล้วก็สิ่งของมีค่าแผ่นทองเนี่ยเป็นจำนวนมาก จะเห็นได้จากเดี๋ยวนี้สมัยนี้ถ้าวางศิลาฤกษ์ก็จะต้องมีเงิน มีทองมีอะไรต่างๆก็เห็นได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญอยากจะเล่าเป็นความภาคภูมิใจของ พี่น้องชาวตำบลดงละคร ก็คือต้นกระท้อนใหญ่ ต้นกระท้อนใหญ่เนี่ยมีความสำคัญกับพวกเรามากก็จะอนุรักษ์ไว้เพราะว่าเป็นรับสั่งของสมเด็จ พระเทพนะครับพระคณิษฐาธิราชเจ้าท่านรับสั่งเมื่อ วันที่7นะครับวันที่7เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2551 เสด็จชัยพัฒนาบ้านบางขอหมู่7ดงละคร ท่านถามว่าต้นกระท้อนใหญ่ดงละครยังอยู่ไหม จึงเป็นที่มาของผู้นำกับพี่น้องประชาชนให้อนุรักษ์ไว้ ในเขตโบราณสถานไม่ให้ตัดเลย ก็จะเห็นต้นกระท้อนใหญ่เนี่ยซึ่งทรงคุณค่าตามรับสั่งขององค์ท่านเนี่ยมีอยู่เป็นจำนวนมาก
ค่ะแล้วอิฐตรงนี้มีความพิเศษยังไงคะ
ก็คืออิฐที่นี่จะไม่เหมือนอิฐที่อื่นๆที่เราไปเที่ยวแถบอื่นมาอย่างเช่นแถบสระแก้วหรือแถบไหนๆจะไม่เหมือนเพราะที่เนี่ยอิฐเนี่ยใช้เป็นข้าวเปลือก มาทำเผาแล้วจะสังเกตได้ว่าอิฐเนี่ยคือแถบด้านบนเนี่ยจะไม่ใช่อิฐจริงจะไม่ใช่อิฐจริงคืออิฐจำลองซึ่งมาก่ออยู่แล้วก็อันนี้คือแผ่นจริงแผ่นจริงคือด้านล่าง เนี่ยอิฐเนี่ยพอมันแตกออกมาแล้วมันจะมีเม็ดข้าวเปลือก เป็นเม็ดข้าวสารดำอยู่เป็นจำนวนหนึ่ง
และที่ที่ผู้ใหญ่พูดว่าข้าวสารดำอะค่ะเขามีวิธีการทำยังไงอะคะ
คือวิธีทำเนี่ยเราบอกไม่ได้แน่แต่ที่ขุดค้นพบเนี่ยข้าวสารดำตามที่ประกอบพิธีต่างๆที่สำคัญของเมืองเราจะเห็นอยู่เป็นจำนวนมากพอสมควร ก็สันนิษฐานของกรมศิลปากรก็ได้หลายอย่างรวมทั้งเป็นสิ่งลี้ลับอีกอย่างหนึ่งด้วยครับครับโอกาสดีวันนี้น้องๆมาแล้วเนี่ยพี่ก็จะพาไปดูสถานที่ต่างๆที่สำคัญของเมืองแล้วก็สามารถเอาไปเรียนรู้เอาไปบอกต่อได้ว่าที่นี่มีอะไรดีบ้างครับ อันนี้เป็นศาลาที่เมื่อกี้พี่บอกว่า สันนิษฐานจากกรมศิลปากรว่าน่าจะเป็นสถูปหรือเสาหลักเมือง สันนิษฐานได้สองอย่างเดี๋ยวเราไปดูกัน บ่อน้ำทิพย์เนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวบ้านนับถือที่นี่ว่าพอเวลามีโรคมีภัยเนี่ยก็จะมาขอเจ้าแม่บ่อน้ำทิพย์เนี่ยนำน้ำไปดื่มเพื่อรักษาโรคต่างๆ ก็หายจนเป็นที่เชื่อแล้วก็นับถือว่าใครเป็นอะไรก็จะมาที่ฐานตักน้ำที่เนี่ยไปอาบเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลไปดื่มเพื่อรักษาโรค แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ยจากกรมศิลปากรตอนที่มาขุดแล้วก็บูรณะเนี่ยสันนิษฐานได้ว่าเป็นพืชสมุนไพรเพราะที่เมืองโบราณดงละครเนี่ยมีพืชสมุนไพรขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก จึงอนุรักษ์ไม่ให้ตัดเพราะว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้น้ำที่นี่รักษาโรคได้ ครับบ่อนี้จากพื้นที่เรามองเห็นน้ำเนี่ยน่าจะลึกลงไปอีกประมาณ6เมตรจากปากบ่อลงไปเนี่ยสันนิษฐานได้น่าจะอยู่ประมาณ12เมตร
เห็นว่ามีกลุ่มชาวบ้านอยู่อาศัยอยู่ด้วยค่ะแล้วคือมีวิธีการ อนุรักษ์ให้มันสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบันยังไงคะ
ก็คือที่นี่เราจะอยู่ร่วมกัน ครับก็มีแต่ก่อนเนี่ยมีเรื่องกรณีข้อพิพาทเรื่องที่ดินทับซ้อนแต่พอว่าตอนหลังตกลงกับกรมศิลปากรได้กับพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนอยู่โดยรอบเนี่ยก็สามารถอยู่และเกื้อกูลซึ่งกันและกันแต่ก็จะทนุบำรุงถึงเรื่องต้นไม้เรื่องระบบนิเวศไว้เหมือนเดิม
ค่ะก่อนที่เราจะไปสถานที่ที่สองนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านพงพันธ์พิมพ์จุฬาที่ให้เกียรติมา ให้ความรู้พวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับสถานที่ต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปกินอาหารที่ร้านมณีโดอาราคาร์ทคาเฟ่กันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านมณีดงอาราคาร์ทคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวด้านในจะมีอะไรอร่อยให้เราไปลองชิมเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับพี่เจ้าของร้านแล้ว อยากจะให้พี่เจ้าของร้านช่วยแนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับผมดรเทียนชัยยักษ์วงศ์ครับเรียกดรหมูก็ได้ครับเป็นเจ้าของร้านมณีดงอาราคาร์ทคาเฟ่ครับเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านกาแฟครับเป็นอาหารจานเดียวอยู่ใกล้กับวัดมณีวงศ์ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ
ร้านอะรู้สึกมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ อยากจะทราบว่าพี่หมูมีไอเดียในการตกแต่งร้านยังไงคะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆร้านเราอยู่ใกล้วัดมณีวงศ์แล้วก็ร้านกาแฟเนี่ยเยอะมากเราอยากให้เกิดความแตกต่างและอยากให้ดูเป็นไทยๆแต่ก็ไม่ได้อยากให้แบบเป็นไทย สมัยก่อนครับก็เลยอยากให้เป็นไทยประยุกต์เป็นไทยกึ่งบาหลีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่มีความประทับใจตั้งแต่ตอนที่ทำงานอยู่กับการบินไทยทริปแรกที่ไปก็คือไปที่บาหลีครับดังนั้นเนี่ยอยากให้กลิ่นอายสไตล์มันออกมาเป็นแบบอบอุ่นให้คนเข้ามาแล้วเหมือนมาอยู่บ้านตัวเองนะครับเข้ามาก็เลยจะรู้สึกว่ามันเป็นบ้านมีหลายคลัสเตอร์นะครับเป็นบ้านที่อยู่เองนะครับและร้านกาแฟก็อยู่ด้านหน้าแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทานข้าวอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบเป็นเหมือน
อืม อืม
เหมือน
เรือนไทยสมัยก่อน
ทานข้าวที่บ้าน
อ๋อ
เหมือนทานข้าวที่บ้านแล้วคนที่มาก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือบ้านของเราเองอบอุ่นมีทั้งจุดที่เป็นโซนนั่งทานข้าวรวมกันแล้วก็เป็นเหมือนด้านนอกที่เป็นนั่งทานกาแฟห้อยขาด้วยครับ
อ๋อ ได้ยินมาว่าที่ร้านมณีดงคาเฟ่เนี่ยค่ะมีการจัดเซตอาหารแบบเสริมดวงประจำวันด้วยจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับจริงๆเราคิดเมนูอาหารเพื่อให้เกิดความแตกต่างเนาะด้วยความที่เราอยู่ใกล้วัดมณีวงศ์แล้วก็ ต้องบอกว่าประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็นิยมมาวัดมณีวงศ์กันมากณตอนนี้
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าอาหารของเราเนี่ยก็จะเสริมดวงแล้วก็ตรงไปกับความเชื่อของวัดครับเมนูแต่ละวันของเราก็จะมีเป็นแบบเหมือนมีคนอุปถัมภ์เนาะมีเงินทองมีเรื่องของโชคลาภอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเมนูที่เป็น
อืม
à la carte เป็นอาหารจานเดียวเนี่ย ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ แล้วก็อันไหนที่เป็นกาลกินีของวันก็จะไม่มี อย่างเช่นถ้ากรณีที่เป็นวันจันทร์กาลกินีก็คือพวกไข่เจียวเนี่ยครับไข่ดาวไข่เจียว เราก็จะเปลี่ยนเมนูมาเป็นอาหารจานเดียวแล้วก็ไข่ต้มอย่างเงี้ย
อืม
แทน อย่างวันนี้ครับอาหารที่เป็นอาหารสำหรับเรื่องของโชคลาภของวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นข้าวพะแนงหมูอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็จะมีกับไข่ต้มหรือไข่เจียวก็ได้
ก็นอกจากเซตอาหารมูเตลูแล้วค่ะยังมีเครื่องดื่มที่เป็น signature ของทางร้านเนี่ยเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อต้องบอกว่าดงละครเนาะแล้วก็จังหวัดนครนายกเนี่ย ผลไม้ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยก็คือมะยงชิดนะครับแล้วก็พี่ชายเนี่ยมีสวนมะยงชิดดังนั้นถ้ากรณีที่มาในช่วงฤดูเนี่ยก็จะ signature ของร้านเลยก็คือ มะยงชิดปั่นนะครับแต่ด้วยความที่เรามีสวนเองเราก็เลย freeze เอาไว้ก็สามารถที่จะมาที่ร้านมณีดงแล้วก็กินมะยงชิดปั่นได้ตลอดทั้งปีเลยครับอันนี้เป็น signature ของเรา
อืม
แล้วถ้ากรณีที่เป็นในฤดูก็จะเป็นอาหารจานเดียวก็จะเป็นมะยงชิดทรงเครื่อง เหมือนกับตำมะยงชิดนะครับใส่
อืม
เราเรียกว่าใส่สตรอเบอรี่ใส่ แอปเปิลอย่างเงี้ยครับใส่ลูกเชอร์รี่เข้าไป
กินมากๆเลยค่ะตอนนี้พวกเราสองคน
อ่าฮะ
อืมรู้สึก
เนี่ยเริ่มหิวแล้วค่ะอยากจะขออนุญาตพี่เนี่ยไปชิมอาหารเลยได้ไหมคะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ
ไปกันเลยค่ะ
อืมอันนี้เป็นน้ำอะไรนะคะ
อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่เป็น signature ของมณีดง à la carte คาเฟ่ครับใครมาก็ต้องสั่งครับมะยงชิดปั่นครับ
สุดท้ายนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพี่หมูพี่เจ้าของร้านมณีดงอาราคาคาเฟ่นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ อยากให้พี่หมูฝากร้านมณีดงอาราคาคาเฟ่กับเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดนครนายกครับร้านมณีดงอาราคาคาเฟ่อยู่ไม่ไกลครับจากตัวเมืองมาประมาณ6กิโลอยู่เยื้องกับวัดมณีวงศ์ถ้านักท่องเที่ยวต้องการมาไหว้พระที่วัดมณีวงศ์อย่าลืมมณีดงอาราคาคาเฟ่ครับร้านเราเปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัสครับเพราะวันพฤหัสสีที่เป็นกาลกินีคือสีดำครับบาริสต้าของเราชุดเป็นสีดำดังนั้นเราต้องมูเตลูสักนิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวก่อนกลับนะคะขออนุญาตถ่ายเซลฟี่นิดนึงค่ะ
ยินดีครับ
และนี่ก็คือสถานที่สุดท้ายของเรานะคะนั่นคือวัดมณีวงศ์นั่นเองค่ะวัดมณีวงศ์นะคะเป็นวัดที่มีอายุมากกว่า100 ปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปชมภายในวัดกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะรู้สึกว่าบรรยากาศด้านในเนี่ยร่มเย็นแล้วก็สงบสุขมากๆเลยนะคะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นพระพุทธรูปปางวัดป่าเลไลพระศิวรีและประดิษฐานตั้งเด่นสง่าเลยนะคะซึ่งคนส่วนใหญ่นิยมมาไหว้พระขอพรกัน
ภายในนะคะยังมีวิหารเซียนอุโบสถสีทองและสถานปฏิบัติธรรมอีกด้วยค่ะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็คือที่จำลองพญานาคค่ะ และในตอนนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรมาให้ความรู้ในส่วนตรงนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อสุนทรทองภักดีนะครับที่นี่เขาเรียกกันว่าพี่ทรครับ
ขอถามพี่ทรนิดนึงนะคะวัดมณีวงศ์เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงคะช่วยอธิบายคร่าวๆให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมที่นี่มีโบสถ์เก่าแก่โบราณ100 กว่าปีอายุ100 กว่าปีนะครับแล้วก็ ทำไมมี อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรที่นี่ก็เคยเป็นเมืองหน้าด่านที่ตั้งทัพรับ ข้าศึก นะครับจากพม่าที่ยกทัพมานะครับ ก็เคยมีเจ้าพ่อประหลัดจางและเจ้าพ่อขุนด่านอยู่ที่นี่ด้วย ไหนๆน้องก็มาถึงแล้วเนาะเดี๋ยวพี่พาชมข้างในดีกว่าว่าเป็นไง ด้านในนี้เป็นทางเข้าถ้ำนะครับ ถ้าเข้ามาจะเห็นพระแก้วมรกตแล้วด้านนี้จะเป็นด้านที่ให้เรา ไหว้จุดไหว้จะมีน้ำให้เราแล้วก็มากรวดน้ำที่นี่นะครับพระองค์นี้ก็มีอายุ700 กว่าปีนะครับ
อ๋อ
พร้อมกับองค์ปู่องค์ย่านะครับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่เป็นนี้ จุดสำคัญของเราคือไฮไลท์ที่สุดก็คือจะเป็นตรงด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นจุดไหว้จะเป็นองค์ที่เราหล่อขึ้นมาเป็นองค์แรกก็คือองค์ปู่ศรีสุโธ ย่าจะเป็นองค์ที่สองที่เราหล่อขึ้นที่นี่ด้านตรงนี้จะเป็นพญานาคเก้าเศียรเก้าเศียรก็เปรียบเสมือนปู่ศรีสุโธนาคราชที่เป็นแผ่พังพานทั้งเก้าเศียรอันนี้คือไฮไลท์หน้าถ้ำทั้งหมด นะครับทุกคนเข้ามาต้องผ่านจุดตรงนี้แล้วขอพรจากตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นจุดเดียวที่ ให้จุดเทียนจุดธูปนะครับเดี๋ยวพี่พาชมด้านใน
ใช้เวลาสร้างนานไหมคะ
ใช้เวลาสร้างนานไหมจากนับตั้งแต่วันนั้นที่หนึ่งนะมาถึงตรงนี้2 ปีกว่าๆแต่อย่างประตูนี้ก็จะเป็นประตูที่แคบนิดนึงจะทำให้เปรียบเสมือนประตูบาดาลครับเข้ามาข้างในจะเป็นมีพระองค์ใหญ่ นี่คือเป็นพระประธานของเรา นี่คือพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาลที่เป็นพระประธานที่นี่นะครับ ด้านในนี้จะเป็นสิ่งเรียนรู้ที่ดีสำคัญมากที่สุดก็คือ มีพระเกจิอาจารย์ เกจิอาจารย์ดังๆของประเทศไทยทั้งหมด108รูปจะอยู่ในนี้ทั้งหมดและอย่างกษัตริย์พญานาคอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีบอกไว้ว่า องค์นี้คือชื่ออะไรนะครับอันไหนเป็นปู่ศรีสุโธอันไหนย่าศรีปทุมมาอันไหนท้าววิรุณปักโข ถามว่าที่นี่ใหญ่สุดคือท้าววิรุณปักโขที่คอยปกปกพญานาคทั้งหมดในนี้จะมีทั้งหมด15คู่เนื้อที่ทั้งหมดอยู่ในนี้นะเฉพาะในถ้ำนี้ก็2 ไร่นะ2 ไร่ครับไม่รวมกับด้านลานด้านหน้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นแง่คิดแง่หนึ่งว่าทำไมต้องสร้างแบบนี้ให้มันหมิ่นเบียดอย่างนี้ รู้ไหมว่าหลวงพี่ทิ้งคติไว้ว่าอะไร การเดินแต่ละก้าว ขอให้มีสติ ถ้าไม่มีสติเกิดอะไร
ชน
มันเกิดอุบัติเหตุถูกไหมครับไม่ว่าในชีวิตประจำวันอะไรก็แล้วแต่ หลวงพี่ถึงสร้างไว้ทิ้งกุศโลบายไว้ทั้งหมดสอนเป็นคติธรรมให้เรารุ่นลูกรุ่นหลานอ่ะให้รู้ว่า อันนี้คืออะไรทำไมต้องสร้างพญานาคไว้
มีที่มาที่ไปทั้งหมดเลย
ทางนี้ก็จะเป็นทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติที่ ทั้งหมดทรัพย์สมบัติแล้วที่นี่ก็จะมีที่หนึ่งที่ว่าไม่เหมือนที่อื่นการปิดทองที่นี่จะให้ปิดที่หลังพระ ทำไม ที่นี่ถึงเป็นการปิดทองหลังพระ ใช่ไหมปิดทองหลังพระเนี่ย เสด็จพ่อเราเก้าเคยพูดแล้วว่าการปิดทองหลังพระคืออะไรนะครับอันนี้การปิดทองหลังพระก็คือ ทางด้านหน้าเนี่ย คนสร้างเนี่ยสร้างเพื่อความงดงามอยู่แล้วด้านหลังเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะปิดทองหลังพระได้คือเราต้องสร้างตั้งแต่ด้านหลังหรือว่าด้านในตัวเราให้งดงามตั้งแต่ข้างใน นะครับจนออกถึงข้างนอกไม่ใช่ว่าจากข้างนอกเข้าข้างใน อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับทางออกก็จะเป็น ปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษีประจำวันเกิดนะครับนาคปกปู่ฤาษีประจำวันเกิดก่อนที่จะเดินออกนอกถ้ำก็จะเป็นเรียงรายไว้นะครับให้คนกราบไหว้
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากๆเลยเกี่ยวกับถ้ำพญานาคนะคะความรู้ละเอียดแน่นมากๆเลยค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะแล้ววันนี้ นี่นะคะภารกิจพาทัวร์ของเราเนี่ยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พวกเราเนี่ยได้ทั้งความรู้นะคะ และประวัติความเป็นมาของเมืองโบราณและยังได้รู้นะคะ ความสวยงามของวัดมณีวงศ์อีกด้วย
อีกทั้งนะคะยังมีร้านอาหารที่สายมูเตลูต้องห้ามพลาดด้วยค่ะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
และพบกันทริปหน้ากับพวกเรา
One Day Journey เที่ยวที่ดงละคร สวัสดีค่ะ